สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆสถานที่ตรงนี้เราจะอยู่สามคืนนะครับ เราจะพักอยู่นี่นะครับสามคืน โอ้ โอ้ ไปไหนอ่ะ
รถจัดข้างหน้าเป็นนาข้างหน้าดีกว่าพี่ถ้าถอยถอยหลังยาวดี รถเต้รถช่วงส่วนมากรถเต้รถรถเต้อะ มันจะจอดเต็มเลยนะสี่สิบห้าสิบคัน
โอ้
ทีนี้ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่จัดระเบียบหันหน้าเข้าหามันก็ เวลาเราถอยมันยาก เราจะไปบอกให้มันเลื่อนหน้าเลื่อนอะไรให้เราโวยวายให้เรา
เขาขึ้นไปแล้วเหรอเขาขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ยังไม่รู้เลย
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
เขารอรอมันก่อน
รอ
รอประตูเขาเปิดว่า
รอครูฝึกเรียกใช่ไหม เอ้ยนี่ถือสูตรไปใส่สะ เออเอาชุดไปไหนอ่ะ เอาชุดไปไหน ฮะ จักเลี้ยว ต้องมีป้ายเข้าไม่ใช่เหรอ ขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ เบียดขึ้นไปข้างบนแล้วบ่ ขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ยังกำลังเอาของขึ้นอยู่
อ๋อ
ช่วงกลางวันของพักอยู่ไกลนะ
มองขี้มองเยี่ยวอยู่ใช่ป่ะนี่
ครับผมขี่ใน
ข้างล่าง
ใต้ดิน
อืม
ย่างลงไปข้างล่าง
อ๋อ
ตรงกลางมันมีห้องน้ำ
คะ โอ้ สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าวัดเพิ่นบอกว่าอยู่พยายามเพิ่นบ่อยากให้เด็กออก
โอ้ วัดกรุงเทพเนาะ
รปภเพิ่นบอก
นี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ไปไหนแอด บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ว่าเขาทำยังไงกันมั่ง สถานที่พักสามคืน เราจะอยู่กี่คืนฮะ เราจะอยู่กี่คืนนะ สามคืน วันนี้เราก็ต้องกินอาหารในเมืองในวังครับ
ค่ะ
โอ้โห
เอาเอาผ้าเอาผ้าลงให้เรา
อ่อมไก่นะครับ อ่อมไก่
ผ้าเนี่ยดึงผ้าไปเลยอันนี้มันจะไม่ตกใช่ไหมแม่นุ้ยแม่นุ้ยตอนที่เรา
ไม่เป็นไรเขาล็อกอยู่ เอาเอาเอาวางวางไว้ตรงนี้แล้วดึงไว้เด้อ
ตอนนี้เหมือนอันนี้เลยจะไปอันรถพุ่มพวงอ่ะ นี่ไงพอดีไปแคมป์โรงงานแฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสำบายนี่แหละ
ขอ ไม่ต้องเป็นห่วง
สบายบ่
สบาย
สบาย
เขาจะเอาน้ำมาให้ไปน้ำขังมาให้ไปเลย
เดินหน้าอย่างเดียวเด้อ
ไปจ้า
โอ้มีน้ำเฮ็ดน้ำกินเด้อมาหด
แต่แต่เด้อเขาไม่เคยได้กินตะเกลือ
แต่แล้วยำถึงดา
เอาแล้วจะวางที่ไหนล่ะ
<laughs> สถานที่เราจะพักแรมวันนี้นะครับ สามคืนนะครับ เอาหอมอิหยังยายหนุ่ยเดียวนี่หอมอิหยัง
แขกเขามาขึ้น
โอ้แสบเถอะวะเป็นตาแสบเถอะวะ <laughs> เกือบ เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว
ง่ายแล้ว
อืม
ตั้งอะไร แล้วความเขาล่ะ พวกกองพวกหยังล่ะ ไม่เห็นปะ
มาแล้วเขามาแล้วพุ่นเขาแบกมาแล้วพุ่น
สาม
พุ่นเขาแบกมาแล้วพุ่นเออ
เออก็บอกว่าให้ไปแบก
ไปเบิ้งไปไปอะไร
ฮะ
ไปเบิ้งหมดแดงมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้จ้อยมาเหลืออยู่ถังหนึงสิ กำลังสิหามา
ไม่ได้มาแล้วพุ่น โอ้ สุดยอดสุดยอด หิวข้าวแล้วล่ะ อ้าวคุยเอ ไปเอาถังมาแล้วเหรอ โอ้สุดยอด <laughs> ไม่เป็นไร เหยียบเลย อืมมีถุงมือด้วยเนาะ มีถุงมือด้วยโอ้คุณต้อง
โอเค
เอกเอกเอก
อีก
เอกเอก
อ๋อ โอเค เออเออเออ
โอ้ย เอาอาบน้ำทีนี้
เลิศ
เออไม่ใหญ่นี่ป้านมใหญ่
นม น้องมี่
ครับบรรยากาศ
พูดจ๋าพูดพอไทยแล้วนะลงจุ่มเลยนะครับ นาลงจุ่มเลยนะ
เราจะพักที่นี่หนึ่งยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสองสามยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็เดินทาง
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอยู่กบินซอดแจ้ง
ยี่สิบหกแล้วก็มา
มาหมอชิตอีก เบาพื้นเบาพื้นเท่าได้หนิเนาะ
ยังดอก
เนี่ยกำลังถ่ายมิสแกรนด์ ถ่าย ถ่ายไปนำเว้าพื้นข้อยไปนำเด้อเดี๋ยวนี้
สิใส่กางเกงในอ่า
สี่นิ้วหนึ่งอืมแถวซ้ำฉันใส่เคยฉันใส่ติดสุเทียจะเห็น
โอ้ สิพากันไปซื้อเกิบ
ซื้อใส่ยังไง
ประตูน้ำแหล้วเนาะ
ใส่ประตูน้ำ
จัก
นี่ติเขาอยากสิเปิดเจ้าสิเปิดที่นี่ประตูน้ำ
นี่ ถามครูเอเนี่ย
ผู้เอ๋ใส่ร้านซื้อรองเท้า
แล้วก็ประตูน้ำ
ใส่ประตูน้ำ
จะบ่ฮู้จะจะบ่ฮู้ว่าจะไปทางใด
อืมขี่ซาเล้งโอเลยอะ
แมวผ่าสแลมมาซอยมาแล้วแม่สิการไว้เพราะว่า
ซิกซิก ซิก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 
กระเทยลองพ้นไม่เป็นไรค่ะกระเทยลองพ้นป่านมอาบ
เออ โดยเฉพาะอีสลง
แล้วไอ้ฉันหลงเพราะว่าซุ่มมีนมมันหมักป่านมอาบ
เออ
เขาต้อง
อ่ะได้ครับพ่อแป๊บนึงค่ะ
เขามีแนวโชว์
โอ
แป๊บ้นึงครับ
โอ๊ย แป๊บหนึ่งครับพะนะ
ซุ่มมีนมมันหมักป่านมอาบเขาต้องหาน้ำกันไว้
โดยเฉพาะอีน้ำหอม อีน้ำ อิหยังเกาะ
นี่ซุ่มนมห่างๆนี่
เออ
น้ำหอมน้ำเหม็น
โอ๊ย
ไปแม่บ้าน
นี่ก็ปานอีบาทมาอีกแล้ว
บ้านไปล้างถังบ้าน
อีบ้านหนามึงคือผู้ชายไปล่าง
ไปล้างถังยังไง
พออาบบ่น้อ
หลายเรื่องมันหุ่นไม่ยิ่งเด่น
ให้แม่ผู้ไก่
ไปเลยไปล้างถัง
ได้
อีหลี
เจฟเฟอร์มันคือเป็นพยายามแบบนั้น
ป้าดเหลียวเบิ่งแต่ละคนมีแต่ตุ่มยุ่งแค่ละเบิ่งว่าบ่แม่
สายยาง เดี๋ยว สายยางดูด
บ่มันกลับใจแล้วกลับใจแล้วแม่เอา
เออย่ำ
แต่คนแล้วคนหลายก็ยังกลับตัวเป็นคนดี
เวลา ย่ำแล้งเขาเจ้าก็มาเอาน้ำมา
ยามรถดูด
เออ
ที
ซ่วมเขายังจะกลับใจเป็นรถแก้น้ำแต่ตัวบัดนี้
ย่ำฝนเขาเจ้าก็ไปดูดซ่วม
เออเขาเจ้ากลับตัวกลับใจแล้วแม่
แม่น
เมื่อยใจเดะ
ย่ำแล้งเพิ่นก็แก้น้ำมาขาย
กับบรรยากาศ
ย่ำฝนก็ไปดูด
เราจะพักที่นี่ สาม คืนนะครับ
ตอนดิ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังเวลา
ได้ประโยชน์หลายอย่างมันต้อง
แปลงฟันแปลงหยังก็สิ
แม่หยุดถ่ายหรือยัง
ได้ใช้ซุมื้อ
ฮะ
หยุดถ่ายหรือยัง
เอา ลาคลิปให้แหน่ซั้น
เขาเจ้าก็กลับใจก็ยังคนส่วนก็กลับตัวเป็นคนดี
เจอ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ
อย่าเพิ่งเจอค่ะ
เอา เอาทำไมอะ
รถดูดซ่วมก็กลับ
นี่นี่นี่เนี่ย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 ต้องหาอะไรกั้นเห็นไหมพวก
โอ๊ย
ป้าแม่กับลูกเด้อนี่
<chuckles> เดี๋ยว
พวกนมห่างๆเนี่ยชอบทำอย่างนี้
อีบาท
เดี๋ยว โอ๊ย
อีสามอีสามมาทำมาอยู่
อีสามันบ่อาบหรอกอีสามันบ่อาบ
อีสามอยู่ไส โอ้
ตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึง
หนึ่งร้อย
ตึ้งตึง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 
อีบาดไปสันใหญ่มึงไปล้างถังซอยเพิ่น
หนูไปอาบน้ำแม่
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม